ข่าวต่อมาค่ะไปดูเรื่องของการหาเสียงของผู้สมัครสสขอนแก่นค่ะพรรคไทยชนะนะคะมีทั้งหมดเจ็ดเขตเลือกตั้งถือฤกษ์งามยามดีในวันศุกร์ค่ะเข้ากราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนนะคะออกหาเสียงจากชาวขอนแก่นค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพรรคไทยชนะนำโดยร้อยตำรวจเอกอดิเรกทักษะวรบุตรผู้สมัครสสขอนแก่นเขตหนึ่งค่ะพร้อมด้วยผู้สมัครสสขอนแก่นทั้งเจ็ดเขตเลือกตั้งและผู้สนับสนุนร่วมกันนำเอาพวงมาลัยดอกไม้เข้ากราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นแล้วก็กราบขอพรจากเสาเทวดาฟ้าดินเพื่อที่ขอความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะมีการลงพื้นที่หาเสียงจากประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นโดยวันนี้ค่ะพรรคไทยชนะนะคะก็ได้ถือฤกษ์งามยามดีก็คือวันศุกร์ในการดีเดย์ลงพื้นที่ออกหาเสียงพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ร้อยตำรวจเอกอดิเรกทักษะวรบุตรค่ะผู้สมัครสสขอนแก่นเขตหนึ่งพรรคไทยชนะนะคะบอกว่าพรรคไทยชนะถือเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่แล้วก็เป็นพรรคเล็กไม่มีนายทุนแต่ทุนที่มีคือทุนจากประชาชนเพราะเป็นพรรคการเมืองของประชาชนที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันเพื่อที่จะอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชนโดยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้มีการส่งผู้สมัครสสจำนวนเจ็ดเขตทั้งหมดสิบเอ็ดเขต แม้ว่าการหาเสียงการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างด้วยความที่เป็นพรรคเล็กแต่ว่าผู้สมัครแต่ละเขตก็เดินหน้าหาเสียงอย่างเต็มที่ซึ่งการที่มีการใช้บัตรสองใบก็นับเป็นความโชคดีของพรรคที่หวังว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะให้โอกาสพรรคไทยชนะบ้างท่ามกลางกระแสเชียร์ของพรรคใหญ่ๆค่ะ
ร้อยตำรวจเอกอดิเรกยังบอกอย่างนี้นะครับว่านโยบายของพรรคก็คือการมุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองและก็ปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวขอนแก่นนะครับที่อยู่ในระดับต่ำกว่าชนชั้นกลางซึ่งทางพรรคมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำตรงนี้เพื่อให้ชาวจังหวัดขอนแก่นมีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆหากมีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนก็จะนำพาสิ่งที่ดีมาสู่พี่น้องประชาชน จากนั้นนะครับผู้สมัครสสพรรคไทยชนะทั้งเจ็ดเขตนะครับ พร้อมกับผู้สนับสนุนนะครับก็ได้ร่วมกันขึ้นรถหาเสียงเคลื่อนขบวนลงพื้นที่พบปะและก็ออกหาเสียงกับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นภายในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ในที่ผมมีอุดมการณ์อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องชาวขอนแก่นซึ่งผมเป็นเขตหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องการอยากให้เมืองขอนแก่นมีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมเหมือนกับจังหวัดอื่นที่เขามีสสเป็นรัฐมนตรีเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงให้เขาเราชาวพรรคไทยชนะ นำทีมโดยซึ่งผมเองเขตหนึ่งครับก็ พยายามหากได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภาจะนำสิ่งที่ดีมาสู่พี่น้องชาวขอนแก่นโดยเฉพาะนะครับของเราส่งทั้งหมดเจ็ดเขตเนาะ กับเจ็ดเขตครับ
ในเขตตรงนี้เราหวัง
ก็
เก้าอี้ไว้ประมาณกี่เขตครับน้องกระหวังยังไง
ก็ในถ้าถามว่าหวังระหวังแน่นอนครับ <laughs> ในส่วนที่เราจะไปช่วงชิงตรงนั้นมาได้ไหมโอกาสที่เราจะเอาจากพี่น้องขอนแก่นของแต่ละเขตส่วนมากแล้วที่ลงนะครับเป็นคนที่มีคุณภาพถ้างั้นแล้วพรรคคงไม่คงไม่ไม่ไม่กลั่นพวกเรามาลงตรงนี้นะครับ